ค่ะ ค่ะ สวัสดีพี่น้องลูกเสือทุกท่านนะคะ ค่ะเสียงดังฟังมีการพักอะไรแรมแรมลูกพักอะไร พักแรมนะคะ กางแบบนี้ อ่า โอเคนะคะ เราจะให้ใครพอจะสังเกตได้บ้างว่าหน้าเต็นท์ ไปเลยค่ะ นะคะ เป็นไงลูก เราก็จะเป็นสายแคมปิ้งนะคะ